อ่าวันนี้พี่น้องเรามาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์กันนะครับเมื่อวานเราก็ต่อไปภาคหนึ่งแล้ววันนี้มาต่อภาคสองเรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้สำคัญมากเพราะว่าพอขึ้นต้นในหนังสือจอห์นบทที่สามใช่ไหม พระเยซูพูดกับนิโคเดมัสสิ่งที่พระองค์พูดกับนิโคเดมัสก่อนอื่นเลยก็คือว่าอะไร พระเยซูบอกว่าเราจะบอกให้รู้ว่าคนที่ไม่ได้เกิดใหม่ก็จะไม่เห็นแผ่นดินของพระเจ้าจะไม่เกิดใหม่ในที่นี้ก็คือเกิดจากเบื้องบนคนที่ไม่เกิดจากเบื้องบนจะไม่เห็นแผ่นดินของพระเจ้าและต่อมาพระองค์ก็บอกอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองว่าเราจะบอกให้รู้ว่าคนที่ไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นน้ำและพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงต้องเป็นสิ่งที่พูดถึงหมายถึงมาจากเบื้องบน เพราะว่าพระองค์พูดไปแล้วในบทที่สามข้อสามของจอห์นบอกว่าพระเยซูบอกเราจะบอกให้รู้ว่าคนที่ไม่ได้เกิดใหม่ในที่นี้คือเกิดจากเบื้องบนจะไม่ได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้าและต่อมาพระองค์ก็บอกกับนิโคเดมัสบอกเราจะบอกให้รู้ว่าคนที่ไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณจะเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ นะครับเพราะว่า ในโลกนี้พ่อแม่เกิดมา ให้เราเป็นแค่มนุษย์แต่พระวิญญาณของพระเจ้าจะทำให้เราเกิดเป็นลูกของพระเจ้าเพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยที่เราจะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นการบอกให้รู้ว่าเราได้เกิดใหม่แล้ว เพราะวิญญาณตัวเก่าของเราเนี่ยนะไปอยู่กับพระเจ้าแล้วตอนที่เราจุ่มเข้าไปใน พระวิญญาณ ตัวเก่าก็ตายไปตัวใหม่ก็เกิดขึ้นตัวใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เองเพราะฉะนั้นการที่คุณจะบอกว่าเราเอาแต่พระเยซูเราไม่เอาพระวิญญาณจึงเป็นไม่เป็นไปไม่ได้เพราะถ้าคุณไม่มีพระวิญญาณก็แสดงว่าคุณยังไม่ได้เกิดใหม่ เข้าใจไหมอาหารเลือดของพระเยซูล้างก็จริงแต่การล้างนั้นเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนอันหนึ่งของการเกิดใหม่ ถูกต้องอันนั้นเป็นสตาร์ทเลือดของพระเยซูเริ่ม ก็เหมือนกับคนคลอดลูกอะมันต้องมีเลือดออกมาใช่ไหมพอเลือดเสร็จแล้วก็เด็กก็ออกมาโผล่ออกมาเหมือนกันเลยเลือดของพระเยซูทำให้เราทำไมโผล่ออกมา โดยชีวิตที่ร้องอูแวอูแวนั่นน่ะนะเป็นการนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกต้องแล้วจึงต้องเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณและน้ำตรงนี้ไม่ใช่บัพติศมาด้วยบอกแล้วว่าบัพติศมาเป็นของเบื้องล่างแต่ตรงนี้พระองค์บอกต้องเกิดใหม่คือเกิดจากเบื้องบนและตรงนี้ก็พูดชัดเจนถ้าคุณอ่านดีๆในจอห์นบทที่สามเขามีการพระองค์มีการ อธิบายพระวิญญาณก่อนว่าเหมือนลมพัดไปพัดมาไม่เห็นแต่มีแล้วต่อมาพระองค์ก็พูดถึงบุตรมนุษย์ ลงมาจากเบื้องบนเห็นไหมครับว่าในตรงนี้บทที่สามเนี่ยนะมีสองอย่างที่พระองค์อธิบายก็คือพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นยังขาดอีกอันหนึ่งคือน้ำและพระองค์ก็ใช้บุตรมนุษย์ที่มาจากเบื้องบนแทนน้ำพระองค์หนึ่งได้สรุปว่า ในที่จอห์นบทที่สามข้อสิบหกเพราะว่าพระเจ้ารักผูกพันกับโลกนี้มากจึงขนาดยอมสละพระบุตรเพียงองค์เดียวของพระองค์ที่มาจากเบื้องบนเพื่อว่าทุกคนที่ไว้วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์คือมีชีวิตกับพระเจ้าตลอดไปเห็นไหมครับพระองค์ก็สรุปอย่างนั้นแสดงว่าการเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณ ก็คือเกิดจากพระเยซูที่มาจากเบื้องบนและพระวิญญาณที่มาจากเบื้องบนเพราะฉะนั้นอย่าไปสับสนกับบัพติศมาด้วยน้ำนะครับเป็นการเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงและเป็นการแปลพระคัมภีร์เข้าข้างตัวเองนะครับเปโตรเป็นใครพระเยซูเป็นใครคุณต้องฟังพระเยซูครับไม่ใช่ฟังเปโตรแต่จริงๆเปโตรก็สอนถูก แต่จริงๆแล้วครูคุณนั่นแหละ ที่เข้าใจผิดโอเคนะเพราะฉะนั้นพระวิญญาณเนี่ยนะสำคัญมากจะต้องเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณไม่มีพระวิญญาณก็แปลว่าไม่ได้เกิดใหม่ ถ้าไม่ได้เกิดใหม่ก็จะไม่เห็นแผ่นดินของพระเจ้าก็คือจะไม่ได้เข้าแผ่นดินของพระเจ้าใช่ เลือดของพระองค์ถูกแล้ว ทำให้คุณเกิดใหม่ ใช่เลือดน้ำและพระวิญญาณนั่นเองนะครับ ต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระวิญญาณเนี่ยนะครับ พระเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบนี่เกิดอะไรขึ้นพระองค์เนี่ยนะ บอกว่า คนเขียนเอเฟซัสก็คือเปาโลใช่ไหมเปาโลบอก อ่าพี่น้องว่าอย่าทำให้พระวิญญาณของพระเจ้าเสียใจนะอ่าทำไมเหรอไปดูกันเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบบอกว่า นี่นะอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียใจ สี่สามสิบดูสิว่ายังไง อ่าอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียใจนะพระเจ้าได้เอาพระวิญญาณนี้มาประทับตาพวกคุณไว้ประทับตาพวกคุณไว้ตอนคุณเชื่อในถ้อยคำแห่งความจริงซึ่งก็คือข่าวดีนั้นเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบสาม ก็เพื่อแสดงว่าพวกคุณเป็นของพระเจ้าพระวิญญาณเนี่ยนะที่เอามาประทับตาให้กับพวกคุณนี้บอกให้รู้ว่าคุณเป็นของพระเจ้าและเพื่ออะไรรับรองว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยให้คุณเป็นอิสระในวันนั้นในวันไหนในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาเพราะฉะนั้นพระวิญญาณจึงสำคัญมากบทบาทของพระวิญญาณจึงสำคัญมากซึ่งเรารู้ว่า ในโรมบทที่แปดขยายความให้รู้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในพวกคุณพวกคุณก็ไม่ได้ใช้ชีวิตตามสันดานตามเนื้อหนังอีกแต่ใช้ชีวิตตามพระวิญญาณถ้าคนไหนไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์แสดงว่าคนนั้นไม่ได้เป็นของพระคริสต์ แต่ถ้าพระคริสต์อยู่ในตัวคุณถึงแม้ร่างกายของคุณต้องตายไปเพราะบาปเพราะร่างกายนี้จะต้องตายค่าจ้างของความความบาปคือความตายร่างกายนี้ต้องตายไปเพราะบาปแต่ พระวิญญาณจะนำชีวิตใหม่ให้กับคุณตอนไหน ตอนที่พระเยซูคริสต์กลับมารับคุณที่ก้อนเมฆคุณจะกลายเป็นกายทิพย์นั่นน่ะเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าคุณไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณก็ไม่สามารถฟื้นขึ้นในวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาเพื่อจะเปลี่ยนเป็นกายทิพย์ได้เห็นถึงความสำคัญไหมถึงแม้ร่างร่างของคุณต้องตายไปเพราะบาป แต่พระวิญญาณจะนำชีวิตใหม่ให้กับคุณเพราะพระเจ้ายอมรับคุณแล้วยอมรับตอนไหน ยอมรับตอนที่คุณเชื่อในพระบุตรนั้น ถ้าคุณมีพระวิญญาณที่ทำให้พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายอยู่ในพวกคุณเพราะว่า พระเจ้าทำให้พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในพระเยซูเช่นเดียวกันพระเจ้าผู้ทำให้พระคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตายก็จะใช้ พระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในพวกคุณนั้นก็คือในพวกเราให้ชีวิตกับร่างที่ต้องตายนี้ของคุณเห็นไหมครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์มีบทบาทมาก ไม่ใช่เฉพาะตอนที่เราอยู่ในโลกนี้เพื่อนำเรา ให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์คือเชื่อฟังเท่านั้นแต่ยังจะให้ชีวิตเราฟื้นขึ้นในวันสุดท้ายที่พระเยซูเสด็จกลับมาด้วยเพราะว่านั่นเป็นฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าใช้ในการทำให้พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายเพราะฉะนั้นนี่พระองค์ก็จะใช้พระวิญญาณองค์เดียวกันที่อยู่ในตัวเรา ให้ชีวิต กับร่างกาย ที่ตายไปแล้วนั้นขึ้นมาใหม่เป็นกายทิพย์ในวันที่พระเยซูคริสต์กลับมาและเป็นความหวังเดียวที่เรามีก็คือเป็นความหวังที่พระเยซูพระเจ้าจะยอมรับเรานะคะ ในกาลาเตียบทที่ห้าข้อห้าพูดไปดูนะกาลาเตียบทที่ห้าข้อห้าบอกว่าอะไร กาลาเตียบทที่ห้าบอกว่า ถ้าคุณพยายามที่จะให้พระเจ้ายอมรับคุณเพราะคุณรักษากฎคุณก็ถูกแยกออกจากพระคริสต์แล้วและหลุดจากความเมตตากรุณาของพระเจ้าด้วยอ่าที่เราจะทำเองอ่ะด้วยฝ่ายเนื้อหนังอ่ะเป็นไปไม่ได้พวกเรามีพระวิญญาณเพราะอะไรเพราะเชื่อเชื่อในพระบุตรเห็นไหมเราถึงได้ตั้งหน้าตั้งตาคอยสิ่งที่เราหวังไว้อย่างมั่นอกมั่นใจ เราหวังอะไรความหวังนั้นคือพระเจ้าจะยอมรับเราแน่ในวันสุดท้ายเพราะในพระเยซูคริสต์การทำหรือไม่ทำพิธีคริสต์นั้นไม่สำคัญอะไรเลยแต่ที่สำคัญคือความเชื่อที่แสดงออกด้วยความรักก็พระองค์จะยอมรับเราแน่ในวันสุดท้ายวันสุดท้ายคือวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาถ้าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าที่เราได้รับตอนไหนตอนที่เราเชื่อในพระเยซูและเลือดของพระองค์นั้นเนี่ยนะครับทำไม พระวิญญาณองค์นั้นก็จะทำให้เราฟื้นขึ้นในวันสุดท้ายเหมือนกับที่เพิ่งอ่านไปแล้วนั้นและพระวิญญาณเนี่ยนะเป็นมัดจำงวดแรกถูกต้องแต่บางทีคุณก็อาจจะกลัวใช่ไหมว่าไม่รู้พระองค์จะรักษาคำพูดจริงๆหรือเปล่าเหมือนบางคนจะมาซื้อที่ดินคุณใช่ไหมคุณก็บอกไม่รู้มันจะซื้อหรือเปล่าเอาวัดจำมัดจำมาวางไว้ก่อนสิอ่าแน่นอนถ้ามันวางมัดจำก็แสดงว่า มันจะซื้อใช่ไหมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ก็เหมือนกันพระองค์พูดว่าไง พวกคุณก็มีส่วนในพระคริสต์เหมือนกันทำไมพระองค์ได้ประทับตาเป็นเจ้าของคุณแล้วด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้สัญญาไว้สัญญาคือพระเจ้าสัญญาไว้ในหนังสือโยเอลจำได้ไหมพระองค์ทำอย่างนี้ตอนที่พวกคุณได้ยินและเชื่อถ้อยคำแห่งความจริงคือข่าวดีที่ทำให้คุณรอดนั้น พระวิญญาณนี้เป็นเครื่องมัดจำงวดแรกสำหรับมรดกของเราและเป็นผู้ที่รับรองว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยพวกเราที่เป็นของพระองค์นั้นให้เป็นอิสระ ทั้งหมดนี้เพื่อจะได้สรรเสริญพระบารมีของพระองค์ผู้ที่เป็นของพระองค์นั้นให้เป็นอิสระวันไหนวันที่พระเยซูคริสต์กลับมา เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นอิสระจากกายนี้ที่เน่าเปื่อยกลายเป็นกายทิพย์ ที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เรา ฟื้นขึ้นเห็นยังว่าบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากถ้าคุณบอกว่าไม่เอาจะเอาแต่พระเยซูเนี่ยนะคุณจะไม่ฟื้นแน่ในวันสุดท้ายที่พระเยซูกลับมาเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะครับจะทำให้คุณเกิดใหม่ เป็นคนใหม่ที่นำโดยพระวิญญาณ คุณจะไม่เกิดใหม่แน่ถ้าคุณไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ในตัวคุณโอเคไหมทีนี้คุณรู้ได้ยังว่าสำคัญมากว่าที่พวกคุณรอดนั้นเป็นเพราะความเมตตาของพระเจ้าผ่านมาทางความเชื่อของคุณไม่ใช่มาจากตัวของพวกคุณเองแต่เป็นของขวัญที่ ที่ทำไมที่มาจากพระเจ้ามันไม่ได้เป็นผลงานของการกระทำของใครเพื่อจะได้ไม่มีใครโอ้อวดได้เพราะยังไม่ต้องโอ้อวดบัพติศมาของคุณที่คุณบอกว่าเป็นการเชื่อฟังเป็นไปไม่ได้เพราะเนื้อหนังทำได้เรื่องเดียวชั่วๆคุณจะต้องเป็นการเชื่อฟังของใครเพราะวิญญาณเท่านั้นเพราะพระวิญญาณจะทำให้คุณสามารถทำตามที่พระเจ้าสั่งได้เพราะว่าผลแรกของพระวิญญาณคือความรักและพระเยซูบอกเองว่าคนที่จะทำตามคำสั่งของเราก็ต่อเมื่อคนนั้นทำไมรักเราและความรักของพระเจ้าก็ผ่านมาทางเรา ผ่านมาในตัวเราโดยใคร โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณไม่รู้เหรอในโรมบทที่ห้าข้อห้า โรมบทที่ห้าข้อห้าพูดชัดเจนว่าอะไร พระเจ้าได้นับว่าเราเป็นคนของพระ ที่พระองค์ยอมรับเพราะเราไว้วางใจเห็นไหมมีแต่เรื่องไว้วางใจไม่มีบัพติศมาจึงเกิดความสงบสุขขึ้นระหว่างเรากับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์นะพระเยซูคริสต์เนี่ยนะทำให้เราทำไม ในที่ห้าความหวังนั้นก็คือว่าพระเยซูให้กับความหวังกับเราที่เราจะได้ฟื้นขึ้นในวันสุดท้ายที่พระเยซูกลับมารับเราความหวังนั้นไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยเพราะพระเจ้าเนี่ยนะได้เทความรักของพระองค์เข้ามาในจิตใจของเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้ให้กับเราไว้ เห็นไหมพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะทำให้เราเกิดความรักเกิดผลเป็นความรักแต่ความพระวิญญาณจะได้รับตอนไหนตอนที่คุณเชื่อในพระบุตรไม่ใช่ตอนบัพติศมาเข้าใจหรือยังทีนี้เห็นภาพชัดหรือยังว่าพระพระวิญญาณเนี่ยนะเป็นมัดจำงวดแรกในสองโครินธ์ก็เหมือนกันพูดถึงอะไรสองโครินธ์เนี่ยนะครับพูดเหมือนกันเลยว่าเป็นมัดจำก็มาอ่านกันวันนี้จะพูดถึงบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณจะได้รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยสำคัญมากคุณไม่สามารถอยู่ เฉพาะจะเอาพระเยซูอย่างเดียวแต่ไม่เอาพระวิญญาณเป็นไปไม่ได้เพราะพระวิญญาณก็เป็นพระวิญญาณของพระเยซูและคุณจะต้องเกิดใหม่ด้วยน้ำก็คือพระเยซูและพระวิญญาณไม่งั้นคุณจะไม่เห็นแผ่นดินของพระเจ้าคือคุณจะเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในสองโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อยี่สิบสองพูดว่าอะไรพูดบอกว่า สองโครินธ์บทที่ไหนนะเดี๋ยวกันนะสองโครินธ์ พูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คุณได้รับ ว่ายังไง สองโครินธ์ มัทธิวมาระโกโครินธ์หายไปไหนเนี่ย สองโครินธ์ นี่สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองบอกว่าอะไรบอกว่า อ่ายี่สิบสองพระเจ้านี่แหละที่ทำให้เราและพวกคุณตั้งมั่นคงอยู่ในพระคริสต์และพระองค์ก็ได้เจิมเราพระเจ้าพระองค์ได้ประทับตาเราประทับตาเราว่าพระองค์เป็นเจ้าของเราด้วยประทับตาเราด้วยอะไรและพระองค์ก็ได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในใจเราไว้เป็นมัดจำงวดแรกของทุกสิ่งที่พระองค์สัญญาว่าจะให้กับเราเห็นไหมเป็นพระเจ้าที่เจิมเราเป็นพระเจ้าที่ประทับตาเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อบอกว่าเราเป็นของพระองค์เราเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณก็คือเกิดโดยอะไรพระวิญญาณของพระเยซูตอนไหนตอนเราเชื่อในเลือดของพระองค์บนกางเขน เราก็เลยได้รับพระวิญญาณแต่การรับพระวิญญาณนั้นไม่ใช่ธรรมดาเป็นการเจิมและการประทับตาของพระเจ้าผ่านมาทางพระเยซูคริสต์นั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องมัดจำบอกว่าเราจะได้รับสิ่งที่เราทำไมนะที่พระองค์สัญญาอย่างอย่างแน่นอนสองโครินธ์บทที่ห้าข้อห้ายังบอกอีกว่าอะไรบอกว่าพระเจ้าคือผู้ที่เตรียมเราไว้สำหรับสิ่งนี้พระเจ้าได้ให้พระวิญญาณกับเราเป็นมัดจำงวดแรกของทุกสิ่งที่พระองค์สัญญาว่าจะให้กับเราเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากพระเยซูบอกเราจะต้องเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณเกิดจากพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าและเกิดด้วยพระวิญญาณเราถึงจะเป็นคนใหม่ที่พระเจ้ายอมรับและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมีบทบาทก็คือทำให้เราฟื้นขึ้นในวันสุดท้ายที่พระเยซูกลับมากลายเป็นกายทิพย์และเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าคุณไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์และอะไรจะทำให้คุณฟื้นขึ้นก็ไม่มีเมื่อคุณไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณจึงไม่ได้เป็นของพระเจ้าของพระเยซู เพราะว่าการที่จะเป็นลูกของพระเจ้านั่นแหละนะครับคุณจะต้องมีพระวิญญาณของพระองค์อยู่ในตัวคุณโอเคไหมครับโรมบทที่แปดอ่ายี่สิบสามว่าอะไรโรมบทที่แปดข้อยี่สิบสามบอกว่า อ่า บทที่แปดข้อยี่สิบสามบอกว่าอะไรมาดูอีกทีหนึ่งซิบอกว่า เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างมาในโลกนี้ยังร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนกับหญิงที่กำลังจะคลอดลูกมาจนถึงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะพวกนั้นที่ร้องคร่ำครวญแม้แต่เราเองก็ยังร้องคร่ำครวญในใจด้วยทั้งทั้งทั้งที่เราได้รับพระวิญญาณซึ่งเป็นพระพรส่วนแรกของพระเจ้าเห็นไหมขณะเรามีพระพรส่วนแรกนั้นเรายังร้องคร่ำครวญเลยเรายังตั้งตารอคอยวันที่พระองค์จะทำให้เราเป็นลูกของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบก็คือเปลี่ยนเป็นกายทิพย์เมื่อร่างกายของเราหลุดพ้นเป็นอิสระ ร่างกายนี้จะต้องตายไปเป็นผงขี้ดิน แล้วเราจะฟื้นขึ้นมีกายทิพย์พระเจ้าได้ช่วยชีวิตเราแล้วเราจึงมีความหวังอยู่ในใจความหวังของเรานั้นได้อ่ะความหวังที่เราเห็นได้นั้นไม่เรียกว่าความหวังหรอกเพราะใครจะไปหวังกับสิ่งที่เขามองเห็นแสดงว่าสิ่งที่เรากำลังรอคอยคือสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นแต่เราเชื่อเพราะพระองค์ให้พระวิญญาณอยู่ในเราและพระวิญญาณก็ช่วยเราตอนเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไรด้วยเพราะว่าพระเจ้ารู้จิตใจของพระวิญญาณและพระวิญญาณก็รู้จิตใจของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีพระวิญญาณคาลาเตียนี่บอกแล้วพวกเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าเพราะเชื่อเราถึงตั้งตาคอยไว้สิ่งที่เราหวังไว้อย่างมั่นอกมั่นใจความหวังนั้นคือพระเจ้าจะยอมรับรับเราแน่ในวันสุดท้ายนั้นเพราะฉะนั้นรู้และยังว่าพระวิญญาณสำคัญขนาดไหนถ้าไม่มีพระวิญญาณคุณก็จะไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าไม่สามารถเรียกพระเจ้าว่าอับบาพ่อได้เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าคุณมีแต่พระเยซูก็พอ ไม่พอครับคุณกำลังทำสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องแต่จริงๆแล้วพระคัมภีร์ไม่ได้พูดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นความเชื่อของคุณจึงเป็นความเชื่อที่ใช้ไม่ได้ไม่เป็นที่ยอมรับของพระเจ้าระวังให้ดีขอบคุณครับ